สวัสดีค่ะ วันนี้ RatchuKim Channel นกจะพาทุกคนไปดูกันว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตของฝั่งเอเชียที่อเมริกา มีอะไรที่เราเอามาทำเป็นอาหารไทยๆกินได้บ้างค่ะ แล้ววันนี้เรามากันที่ Asia Food Market ร้าน Asia Food Market จะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตที่มีเจ้าของเป็นคนจีน เพราะฉะนั้นในร้านก็จะมีกลิ่นอายและของขายที่เป็นของจีนๆเยอะเลยค่ะ ที่นี่ก็จะมีบ๊ะจ่างขายด้วยนะคะ รสชาติก็จะเป็นแบบไม่หวานมาก แล้วก็ไส้ไม่เยอะตู้เหมือนที่เรากินที่เมืองไทย และก็นี่ค่ะ ดาวเด่นของร้านเลย จะมีเป็ดย่าง หมูแดง หมูกรอบ เป็ดย่างที่นี่รสชาติอร่อยดีเหมือนกันนะคะ เราเองก็มาซื้อที่นี่กินเป็นประจำเหมือนกัน แล้วโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนผลไม้ ก็จะมีมะม่วง มีกีวี มีบลูเบอร์รี่ แล้วก็นี่นะคะทุเรียน ทุเรียนจะพาวละสี่เหรียญนะคะ เราไม่กล้าซื้อจากที่นี่ไปนะ <laughs> เรากลัวเราเคยซื้อไปแล้วผิดหวัง ในโซนผักนะคะ อันนี้ก็จะมีต้นหอม แครอท ผักโขม ข้างหลังก็จะมีพวกเป็นพวกแฟง อันนี้เป็นบวบค่ะ อืม ลูกใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วก็มาอันนี้คือกุ้ยช่าย พาวละประมาณสองเหรียญ แล้วก็อันนี้นะคะ ผักคะน้า ผักคะน้านี่ต้องดูดีๆเลยนะคะ บางครั้งมันแบบแก่มาก ตรงนี้ก็จะเป็นพวกข้างล่างก็เป็นถั่วงอกนะคะ แล้วก็พวกเห็ดต่างๆ อันนี้มีเห็ดหูหนูด้วย เห็ดหูหนูนี่พาวละประมาณสี่เหรียญนะคะ อันนี้ตะไคร้ ตะไคร้ที่นี่เราชอบมากเลยนะ เพราะว่าเราว่ามันสดแล้วก็ราคาไม่แพง ถ้าเทียบกับที่อื่นนะคะ ค่อนข้าง ค่อนข้างถูกมากเลยทีเดียว เราซื้อทีก็ซื้อไปกำใหญ่แล้วก็แบบใช้ได้นานๆเลย อันนี้ทับทิม ลูกละสามเหรียญ แต่เพื่อนๆนะคะ เห็นข้างหลังเป็นคำว่า อี เอ เนี่ย ก็คือลูกละหรือชิ้นละนะคะ อันนี้แก้วมังกร พาวละสามเหรียญ อันนี้ฝรั่ง พาวละประมาณเจ็ดเหรียญ หนึ่งพาวนี่จะประมาณสี่สิบห้ากรัมนะคะ หรือประมาณสี่ขีดกว่าๆ อุ๊ย วันนี้มีเงาะด้วยค่ะเพื่อนๆ เงาะราคาแพ็คละหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ และอันนี้ก็เป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ ลูกละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
กำนี้คือเขาจะชั่งเป็นน้ำหนักอะนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเป็นน้ำหนักมาเลย เนี่ย นี่คือพาวละเท่านี้ อันนี้คือน้ำจำนวนน้ำหนัก อันนี้คือราคาสำหรับกำนี้ ก็จะมีของจีนๆจะเยอะนิดนึง มะระ มีรากบัว มีหน่อไม้ อันนี้ หน่อไม้ฝรั่ง พริก พริกใหญ่ พริกใหญ่พวกพริกเนี่ยจะแพงมาก เนี่ยตกพาวละ สิบแปดเหรียญ ถ้าเป็นอันนี้สีเขียวจะเป็นตกพาวละสิบเหรียญ ราคากระปุกละ เท่าไหร่วะ ราคากระปุกละ นี่จะเป็นพวกปลาแช่แข็งใช่ พวกปลาแช่แข็ง อืม นี่ก็จะเป็นอันนี้เป็นปลาทูที่ไม่ได้นึ่ง อันนี้คือปลาดุก ปลาดุก ใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ทุกคนดู ตัวใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นปลาดุกเหมือนกัน เป็นปลาดุกชิ้น อันนี้ก็จะเป็นปลาช่อน เดี๋ยวไว้ทำปลาช่อนแดดเดียว ราคาก็จะเป็นตามน้ำหนัก แล้วก็นี่ ปลาแช่แข็ง ซื้อทิลาเปียไป ทิลาเปียคือปลานิล
ตรงนี้จะเป็นพวกของสดนะคะ เราจะมาซื้อพวกที่หาซื้อไม่ได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป เช่นพวกตีนไก่ ตับไก่ หัวใจ ตูดไก่ อะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตับไก่นะคะ แพ็คหนึ่งก็จะประมาณสามเหรียญ เขาจะใส่กระปุกกระปุกเอาไว้อย่างนี้เลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องในวัว เราเรียกชื่อมันไม่ถูกนะว่ามันคืออะไรบ้างแต่เอาไว้ใส่พวกต้มแซ่บหรือว่าพวกก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตับหมู นี่ตับหมู และที่ขาวๆนี้ก็คือกระเพาะหมูนะคะ ข้างล่าง เห็นไหมคะข้างล่างอันนี้จะเป็นไส้หมูนะคะ เอาไว้ทำกระเทียมพริกไทยแล้วก็เอาไว้ทำก๋วยจั๊บด้วย อันนี้เป็นเลือดหมูค่ะ โซนนี้จะเป็นพวกโซนน้ำปลานะคะ ดูตอนนี้นะคะ น้ำปลาราคาขึ้นมาก แพงสลบมากเลยค่ะตอนนี้ จากตอนแรกนะคะ อยู่ประมาณสามเหรียญกว่าๆคือขึ้นมาทีเดียว ราคาเกือบหนึ่งเท่าตัวเลยนะคะ แล้วนี่ค่ะ ซอสพริกศรีราชา แบบที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านสมัยเด็กๆเขาชอบใส่กัน ชั้นบนก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มปอเปี๊ยะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มปอเปี๊ยะเนี่ยจะมีหลายยี่ห้อเลยนะ แล้วก็นี่น้ำจิ้มสุกี้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำแกงพร้อมปรุงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกพริกแกงผสมกับน้ำกะทิอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยเขาใส่กระปุกไอ้ใส่กระป๋องเอาไว้ มีมีหลายอย่างเลยค่ะ มีทั้งต้มข่าไก่ มีแกงเหลือง แกงเผ็ด มีข้างล่างก็จะเป็น น้ำมะขาม อันนี้จะเป็นมีพวกต้มยำก็มีนะคะ ข้างในมีมีเป็นเห็ดมีอะไรด้วย พวกโลโบนะคะ ผงสเต็ก ผงหมูแดง ผงทำแหนม อะไรต่างๆเนี่ย ที่นี่ก็ค่อนข้างหาง่ายนะ อันนี้เป็นพวกพริกแกง แต่นกก็ชอบพริกแกงที่เราหิ้วมาเองจากไทยมากกว่านะ แล้วก็มาถึงมุมโปรดอีกมุมนึงของนกนะคะ อันนี้เป็นปลาเกล็ดขาวค่ะ แล้วก็มี อันนี้ รสลาบ นี่รสลาบนะคะ อันนี้จะเป็นรส ต้มยำ แล้วก็รสพริกไทยดำ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหนังปลาแซลมอนทอดกรอบ จะมีสองรสนะคะ อันนี้จะเป็นรสดั้งเดิม แล้วก็สีส้มๆอันนี้ก็จะเป็นรสต้มยำค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นปลาจิ้งจ้างอบกรอบรสดั้งเดิมกับ พริกเสฉวนนะคะ พวกของกินเล่นมุมนี้นกจะไม่ขอพูดถึงราคานะ เพราะว่าช่วงนี้เขาปรับราคาขึ้นตลอดค่ะ นกก็ได้มื้อเที่ยงมาแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย